สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนครับ วันนี้เนี่ยนะ ในสัปดาห์หน้าเนี่ย จริงๆเรามีโปรแกรมที่เรา จะเปิด คนที่ทุจริตคอร์รัปชันในกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับ ในวันที่ 23 24 นะ 23 เนี่ยตั้งใจว่าจะไปร้อง ปลัดกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ที่เป็นผู้หญิง ได้ ชื่อว่าเป็น คนดีคนหนึ่งที่มาจากกฤษฎีกานะ ซึ่ง ได้รับข้อมูลว่าเป็น หญิงเหล็กนะครับของกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ ที่มีประวัติขาวสะอาดแล้วก็เป็น ผู้นำของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยที่เป็นปลัดเนี่ย เป็นมือสะอาดแล้วก็ ให้ความเป็นธรรม กับ ประชาชนที่ร้องเรียนเรื่องการทุจริต คอร์รัปชันได้นะ จริงๆตามแผนงานของเราเนี่ยตามแผนเราเนี่ยคือวันที่ 23 เนี่ย เราจะไปร้องการทุจริตของการแต่งตั้ง เจ้าที่ DSI คนหนึ่งเมื่อ 12 ปีที่แล้ว นะครับ แล้วเราก็จะให้มีการริบเงินเดือนย้อนหลัง แล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่แอบลักลอบนะครับในการทุจริตแต่งตั้ง นะเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่เป็นเมียของ นะ ของคนคนหนึ่ง ที่มีการทุจริตนะครับที่มีการทุจริตเรื่องรถหรูนะครับที่ขณะนี้ถูกปปช.เนี่ยกำลังไต่สวน แล้วก็ ภรรยาคนเนี้ยของเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ก็ถูกปปท.เนี่ย นะครับร่วมกับผัวเนี่ยนะที่เป็นเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษที่ทุจริตเรื่องรถหรูตอนเนี้ย นะครับ ถูกปปท.เนี่ยกำลังให้ชี้แจงเรื่อง การทุจริตแล้วก็ความร่ำรวยผิดปกตินะครับ และจริงตามแผนของเราคือวันที่ 24 เนี่ย ก็จะไปดำเนินคดีกับ ผัวเขากับเพื่อน นะที่มีการใช้บัญชีชบาเนี่ย ไปอายัดทรัพย์นะครับเจ้าของสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์นะครับลำพูนวอริเออร์นะที่ เป็นเจ้าของประธานสโมสรฟุตบอลที่อ้างว่าเจ้าของประธานสโมสรฟุตบอลเนี่ย สมคบค้ายาเสพติดแล้วก็มีการเอาเงินเนี่ยมาฟอกในนามของสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์นะครับซึ่งอันเนี้ย บัญชีชบาเนี่ยเป็นบัญชีม้าของพนันออนไลน์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเจ้าของสโมสรฟุตบอลลำพูนเนี่ยนะ ประธานสโมสรฟุตบอลลำพูนเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีสมคบยาเสพติดเลย แล้วก็เป็นเรื่องของที่ มี เด็กที่อยู่ในสโมสรนะครับนะเขาไปจัดงานปาร์ตี้กันแล้วก็ถูกจับและศาลก็มีคำพิพากษาลงโทษแล้วว่าเป็นการเสพยาไม่ได้เกี่ยวกับการค้ายา และหาเหตุในการอ้างว่าเนี่ย ลูกน้องเขาเนี่ยนะหรือตัวเขาเองเนี่ยมีการโอนเงินเกี่ยวกับยาเสพติดอันนี้ซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้นนะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเพราะว่า เงินที่โอนไปเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ ที่มีบัญชีของชบานะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากนะ ทำไมถึงมีการเพิกถอนบัญชีชบาเนี่ย สำหรับ คนที่ถูกเรียกนะครับถูกเรียกมาสอบสวนแล้วมีการถอนอายัดมีการถอนอายัดมีการถอนอายัด ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะ แทบเรียกง่ายๆว่าบัญชีชบาเนี่ยมีการเพิกถอนอายัดคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นว่าเล่นนะครับมูลค่าเงินเนี่ยนะครับที่มีการถอนอายัดเนี่ย มากกว่าหลายร้อยล้านบาทเอางี้ว่า มากกว่าหลายร้อยล้านบาทนะครับพี่น้องประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะจริงๆความแผนเราเนี่ยคือ จะต้องเป็น23 24แต่เนื่องจากว่าผมมีภารกิจนะครับนะมีภารกิจในวันที่23 24นะครับซึ่ง นะจะต้องไปทำภารกิจพิเศษของผม จึงเลื่อนไปอีกประมาณต้นเดือนนะประมาณต้นเดือนกันยา นะให้เวลาเขาไปเตรียมตัวก่อนแล้วก็ ให้ฝ่ายของเราเนี่ยไปประสานท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมด้วยว่า จะให้ใครมารับหนังสือ การร้องเรียนการทุจริตของเจ้าที่ นะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับนะ อันเนี้ย ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตของเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหลายเรื่องที่เราจะต้อง สะสางแล้วก็จะต้อง นะครับ ทำลายองค์กรที่มีเจ้าที่เนี่ยบางคนที่มันทุจริตคอร์รัปชัน มันไม่ควรจะเกษียณอายุราชการด้วยการ ลอยนวลโดยที่ได้เงินไปจำนวนมาก คนพวกนี้มันจะต้องถูกทำลายจากองค์กรไปแล้วก็เกษียณไปแล้วเนี่ยให้มันพบวิบากกรรม ในการที่มันทุจริตเงินแผ่นดินเงินที่มันได้จากการทุจริตคอร์รัปชันไปนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผัวทั้งเมียคู่นี้นะครับเราพร้อมที่จะชนนะ ดังนั้นเนี่ยก็ฝากถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับว่า นะ ให้เดี๋ยวผมเลื่อนไปเป็นต้นเดือนกันยาแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมไปร้องนะครับ คดีผัวเนี่ยร้องที่ปปป. คดีเมียเนี่ยร้องที่ปลัดกระทรวงยุติธรรม นะ แล้วก็คดีหนึ่งที่มี กฤษฎีกาตีความออกมาแล้วนะที่เป็นเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ อธิบดียังไม่ทำอะไรนะครับ ก็ผมบอกแล้วว่าผมให้เวลาถึงวันที่ 15 กันยาถ้าท่านอธิบดียังไม่ดำเนินการ นะครับดำเนินการ ตามที่กฤษฎีกา ชี้แจงมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ผมก็มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีกับท่านอธิบดีนะครับ นะในข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะ ส่วนรัฐมนตรีนะครับนะ ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเนื่องจากเราไปแจ้งความไว้ที่สน.พหลโยธิน นะครับแล้วนะแต่ เพื่อความ เพื่อความเป็นธรรมดีกว่า นะเดี๋ยวน้อง ร้อยเวรถูกบังคับอีก ผมก็เลยตัดสินใจกับทีมงานว่า ไปยื่นฟ้องที่ศาล รัชดาแทนนะอีกคดีหนึ่งแล้วกัน นะครับนะเพื่อให้ สมศักดิ์ศรีรัฐมนตรีหน่อย นะเนื่องจากว่ามาฟ้องเท็จผมนะครับนะมาฟ้องเท็จผม ดังนั้นเนี่ยคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ก็ถูกดำเนินคดีได้ถูกฟ้องร้องได้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นรัฐมนตรีแล้วจะใช้อำนาจจะมารังแกประชาชนก็ไม่มีใครเขากลัวกันแล้วยุคนี้นะ เหมือนของที่นะครับมีคนประกาศว่า ถ้าพรรคของเขาเนี่ยได้สสต่ำกว่า52คนเนี่ย เขาจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอย่าลืมนะครับว่า ตอนสถานการณ์โควิดใหม่ๆเนี่ย ใครที่เป็นคนพูดเรื่องหน้ากากอนามัย200ล้านชิ้น พี่น้องประชาชนอย่าลืมนะครับว่า บุคคลพวกนี้ นะตอนแรกนะครับบอกว่ามีหน้ากากอนามัย200ล้านชิ้น ต่อมาบอกว่าเป็นวัตถุดิบ ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับอย่าไปเลือกคนแบบนี้อย่าไปเลือกพรรคแบบนี้ และใครเป็นคนที่บอกว่าจะไม่มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ผู้ที่ปักใต้นะครับผู้ที่ภาคใต้นะก็ฝากพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศอย่าเลือกพรรคแบบนี้พรรคที่พูดแล้วเนี่ยนะครับกลับไปกลับมานะดังนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับ เร็วๆนี้จะมีการเลือกตั้งนะครับนะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่า อย่าเลือกคนที่เคยพูดอะไรไว้กับพวกเราในฐานะประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ แล้วพูดแล้วมีการสับปรับ นะจากหน้ากากอนามัยกลายเป็นวัตถุดิบ หรือเลือกว่าจะไม่ร่วมกับรัฐบาลนะก็สุดท้ายก็กลับมานะร่วมกัน สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับยุคนี้คือยุคเศรษฐกิจที่ ย่ำแย่นะประชาชนลำบากยากเข็ญ ไข่ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอานะครับสินค้าขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ยาบ้าถูกลงแล้วก็ยาบ้าค้าขายเสรีนะครับเบิกบานสำราญใจนะอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองและที่น่ากลัวที่สุดก็คืออาชญากรรมพิเศษพี่น้องประชาชนอย่าลืมนะครับว่าอาชญากรรมพิเศษที่พวกเราจะต้อง กลัวก็คือว่า มันมีทั้งอำนาจเงินอำนาจ connection นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนประชาชนชาวไทยต้องช่วยกัน อย่าให้เกิดอำนาจพิเศษ ที่มีทั้งอำนาจเงินช่วยคนรวยไม่ให้ติดคุกช่วยนักการเมืองไม่ให้ติดคุก นะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยรอบ8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นได้เลยว่า รัฐบาลไม่มีความจริงใจในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเลย มีแต่ส่งเสริมมีแต่ช่วยกันนะครับช่วยกันปกป้องไม่มีการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันแต่อย่างใดที่มีจริงก็คือยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมเลยว่ามีการถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุกนะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการนะในวงราชการนะครับเราให้พูดถึงในวงราชการ นะ